ยัง ไม่หยุดอีกเลยแล้ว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 
เกือบจะไม่ได้แล้วเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เจ็ดห้าสิบเก้าสิบห้า
เฉียบไป
พี่พี่ครับห้องนี้ใช้ซ้อมเต้นได้ไหมครับ
พอดีผมจะเปิดเพลงอาจจะดังหน่อยใช้ได้ไหมครับ
ได้ไหม
ถ้าเอาวิทยุตัวนี้เปิดยังไงครับ
เร็วๆดิ นี่กูถามจริงเนี่ยมึงมาแข่งจริงจังปะวะ
จริงจังดิพี่
ความฝันกูนะเว้ยมึงอย่ามาทำเป็นเล่นๆนะเว้ย
พี่ ผมมารายการนี้มันก็ความฝันผมเหมือนกัน
ฮะเชิญ
อ้าวโทษทีมาช้า พอดีว่าเหนื่อยไปหน่อยเพลงเมื่อกี้
สวัสดีค่ะพี่พี่
อ๋อ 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 เราต้องเล่นเป็นตอนอยู่ LAZ iCON อ่ะเอ้
เอ้ยอะไรเนี่ย
ย เฮ้ย
อันนี้มันเป็น mission แรกของเรานะเว้ยเฮ้ย
ขอโทษขอโทษทีมาช้า
ทำไมมาช้าอย่างนี้วะ
ทำไมทำไมถึงมาช้าเนี่ย
กระส่งรถติด
ก็จริงแหละ จริง โอ้โหแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำที่ไหนมาเนี่ย
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว โอ้ยเล่นกูซะเปียกเลยอ่ะ
เออ
โอ้ยแล้วเพลงยากด้วย
เขาก็ส่งใช่ไหมอ่ะปรับนะไป
ลาดพร้าว
อ่ะ thank you เออ อ่ะอ่ะไม่ต้องน้อยใจหรอก ไม่ต้องน้อยใจ
ไอหมี
ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องน้อยใจ เราสู้
เฮ้ยพี่ผมอุตส่าห์เป็นห่วง ไอ้ได้บุญไหนขอดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
หมีหมี
อย่าไปทางซกมกสิไม่เอา
มึงว่าออฟโรดเหรอ
อะไรเช็ดพื้น
เออ
ว่าออฟโรดเหรอ
พี่พี่ดูดิมันว่าผมเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร กูกู
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงหยิบให้กู
อ่ะ
มึงหยิบให้กู
ขอโทษ
หรือเปล่า เอายังอ่ะมีคิวยังอ่ะ
เอางี้ เอางี้นะ เอางี้นะ
มีคิวยังอ่ะ
เอางี้นะ ซ้อมคนเดียวเลย
เอาไม่มีคิวเหรอ
อ่ะมา
เอาเลย
อ่ะ
สาม
เอาเลย
อ่ะอ่ะ
เลย
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับผมโอรสไฟ
ไฟจราจรเลย
เอานี่ไม่ดูรายการ LAZ iCON ใช่ไหม อี พี หนึ่ง
คืออ๋อ
เนี่ยอ่ะใคร
อ๋อ
งอนแล้วผมงอนแล้วไปเลย
เฮ้ย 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 ไปเลย
อะ
ไปเลยเชิญ
เออ
ไป ไป
อ่ะแล้วคนต่อไปเดี๋ยวคุณเลยดีกว่าต่อกันเลย
เฮ้ย
สวัสดีใช่ใช่ต่อกันเลย
สวัสดีครับผมไฟ
อะไรเนี่ย คาดหวังนะคาดหวังนะ
สวัสดีครับ ผมไฟ
ชื่อมึงไม่มาเลยโอ้โห
เอาไป
อะไรอ่ะขำอยู่สองคน
อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผม คิดไม่ออกจริง
ไม่ก็มัน
เอาโอเค
เออไปไปไป
เออ
อะไรอะไรคุณแม่
แค่กูมายืนนี่มันก็ช็อตแล้วเหรอ
อะไรคุณแม่เสียงอะไรเนี่ย
อุ้ยไฟเชี่ยโอ้พี่ อุ้ยช็อตช็อตครับฝนตก
อ่ะไม่เป็นไร
ใครของใครเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เจลขนาดยังไม่เริ่มนะเนี่ย
ทำไมครับ
ช็อตขนาดนี้ พี่มีพลังงานบางอย่างไหม
ไฟสวัสดีครับผมเจเลอร์ไฟเบอร์ครับผม
หรือจะเป็นไฟ เดี๋ยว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 โทษนะส่งให้ขนาดนี้เสียงขนาดนี้ไปไปไฟเบอร์ได้ไง
เอาเก็บไว้ให้พี่
ช่วงนี้ท้องเสีย
ใครมาเปิดวิทยุอะไรหน้าหอ
ว้า
สัญญาณรบกวน
อุ้ยเน็ตไม่ค่อยดี
อ่า
ซ้อมเต้นซ้อมเต้น
เออมามา
เออเออไป เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟเลยนะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
ว้าว
สวัสดีครับผมผมมีภู
ไฟลงตูด
นี่สิครับน้องพี่
มาแนวเล่นเสียง
เร่งเสียงเดี๋ยวไม่หา
เล่นเสียง
โป๊ะเสียงเข้าไป
อ่ะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห คนอื่นเขาเฮดเซ็ตเรามาใหม่ เขามีไมค์ส่วนตัวด้วยอ่ะ
ส่วนผม มุกนี้คิดเอง
อ่า
อะไร ต้าอูไฟไหม้ มึงอย่าทำหน้าผิดหวังนะกูนี่
เย้
อ่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไปโชว์กันแล้ว
ในในเมื่อเรามี
ได้ เออ เลยเลย
เอาเรามารวมพลังกันสักหน่อย
เหมือน เหมือน stage ที่ต่างประเทศที่เขาถือไมค์อ่ะ
เออ
คนหนึงถือไมค์แตกต่าง แต่ไม่แตกแยกนะเว้ย
เรามารวมพลังกันหน่อยดีกว่า
มา บูมแบบชาวไฟไหม้
ไฟไฟเออร์
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยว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 
โอ้ย
กูว่าอะไรมันขาดหายไปวะ
อะไร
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 วะ
วะ
มึงเคยวาดคางสีชมพูไม่ใช่หรอ
อ่าคนเราโตขึ้นอะไรก็เปลี่ยนไป
หนึ่งสอง
แล้วผมพี่หายไปไหนหมดเนี่ย
อืม
อุ้ยอ่ะมาพูดเลยบอก
หนึ่งสองสามเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะจะได้เต้นปะเนี่ย
สีม่วงๆมึงหายไปไหนวะ โอเค
รวม costume เราด้วย
ตอนนี้ไม่เหมือนมาเต้นอาราบิกแล้วเนาะ
เริ่ม
โอเคได้มา
ยังไม่ได้ร้อง
หนึ่งสองสาม
ไฟ
สวยโบราณก็บอกว่ายิ่งแสบนั้นตัวแรงเหมือนกับไฟพร้อมเผาผู้ชายให้วอดวาย สาวแล้วก็ไปแล้วก็ไปทางก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ไอ้ที่น้ำลายกันขาเธอก็รักมันกับไฟเราก็ไว้ไฟมันน้ำมาเจอกันตูมเดียวคงวอดไว้ไล่เดินแอบฉันรับก็เป็นตัวแน่นอนจะฉันไม่มีการยังมีน้ำเงามันนั่นละคอยผู้ชายต่อจะมีแต่ความสะใจระวังตัวไว้นะที่ดี อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเธอสวยเซ็กซี่ร้อนอย่างกับไฟเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ เธอมันร้อนเหมือนกับไฟเธอเซ็กซี่ที่ฮอตเหมือนกับไฟ ผู้ชายก็ชอบเล่นกับไฟยังไงก็รักถูกใจ สวยเพื่อนเดินเดินเดินเข้าไปสวัสดีครับน้องสาวไม่ทราบว่าน้องนั้นชื่ออะไรมีเบอร์โทรไหมครับและบ้านน้องอยู่แถวไหนจะรังเกียจกันไหมครับจะเข้าไปในหัวใจ เท้าน้องสาวเธอได้ตะโกนมาคู่นั้นยืนมอง กูฟังและกูกลัวเธอจะเธอมาบอกว่าตายก็ไว้กลัวนะ น้องน้ำลายจะพาไปน้ำลาย ไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป เล็งไว้ก่อน ไฟมันอันตราย ใจเย็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป เล็งไว้ก่อนไฟมันร้อนไฟมันร้อน อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเธอสวยเซ็กซี่ร้อนอย่างกับไฟ เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ มันร้อนเหมือนกับไฟ ที่เธอฮอตเหมือนกับไฟ ผู้ชายก็ชอบเล่นกับไฟ มันรันอยู่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว รีบๆเป่ามันนี้ด้วย
อ่า
หมีภูเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำให้ปีที่แล้วเนี่ยเกิด phenomenal ปรากฏการณ์
อ๋อ
เราปล่อยเพลงอะไรออกไปปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะครับผมฮะ
หนึ่งสองสามมองนานๆคุณสวยต้อง
ไอ้เงี้ย เอ้ยสมมติว่าเราลองด้วยติดลิขสิทธิ์
อ๋อ
แบบไม่ร้องแบบไม่ร้อง
เราร้องแบบไม่มีลิขสิทธิ์ห้าหกเจ็ด
หนุ่มน้องเอาแค่นี้หนุ่ม ไม่ต้องร้องได้หว่าหนุ่มกว่า
ประมาณนี้
บีบแต่ก็อยากแนะนำตัว
ต่อไปน้องบุญน้องบุญแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ครับก็
โอเคไปคนต่อไปพี่เจลเลอร์เลย อ่าต่อ
อย่าข้ามน้องอย่าข้ามน้อง ตอนนี้เป็นเด็กฝึกของค่ายลิฟเอนเตอร์เทน
มูเตลู อูวะอะ
โปรเจกต์มันครับ เอ่อก็ขอฝากด้วยนะครับผมเอ่อเดือนหน้านะครับผมโปรเจกต์มันจะปล่อยซิงเกิลใหม่นะครับผมฝากติดตามด้วย
เฮ้ยผมขอบ้าง
อ่ะ เอาสิ
สวัสดีครับผมมีภูมิพิมพ์นะครับ เดือนหน้าก็จะมีซิงเกิลที่ต่อไปเหมือนกัน
สวัสดีครับพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับเดือนต่อไปก็จะมีซีรีส์เหมือนกัน ไม่ใช่เดือนหน้าไม่ใช่เดือนหน้าหรอ ปีหน้าเลยเหรอ
ปีหน้า
อ๋อ
ไม่ใช่โอ้เรื่องเขาเงียบเลยเงียบเลย
อ่ะแค่จะบอกว่ารายการ LAZ iCON เนี่ยเป็นจุดกำเนิดของพวกเรา ห้า คน แต่ไม่ใช่แค่ ห้า คนแต่เป็น สามสิบห้า คน ซึ่งตอนนี้ก็ได้แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วนะฮะ แต่ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังมาวันนี้ขอเสียงให้ LAZ iCON หน่อยได้ไหมฮะ ถ้าเปรียบ LAZ iCON เนี่ยก็เหมือนเป็นเกมนะครับคงเป็นเกมที่มันมีหลายด่านกว่าที่เราจะผ่านไปแต่ละ stage ใช่ไหม
ถูก
ก็เลยเอามา relate กับเกมเกมนี้ ซึ่งต่อไปเนี่ย เราจะต้องไปต่อสู้กับบอสแล้วเราเดินเราเดินบันไดมา
เออ
แต่สู้คนเดียวคงไม่ไหว เลยจะเอาเพลงหนึ่งเพลงเนี้ยที่เป็นเพลงรวมใจ
เฮ้ย เพลงรวมใจ
ที่จะทำให้เรา break the limit down ออกไป
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่รายการเราไม่ใช่
หลังๆเริ่มไม่แน่ใจ
ที่หนึ่งในใจไม่เคย ได้ยินอยู่
พร้อมกับ stage นี้หรือยังครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหม Let's go!
เพียงคนที่ทำตามเสียงหัวใจ คนที่เดินตามความฝันหวังจะยืนตรงที่ฝัน ถ้าเพียงเธอลองฟังเสียงหัวใจ อาจได้ยินว่าเป็น ฉันคนที่เธอนั้นต้องการโปรดบอกกันสักที I give you all of me จะเป็นคนที่ดีพอให้เธอคิดว่าฉันน่ะใช่ ฉันจะเป็นคนนั้นให้ดีอย่างที่เธอฝัน ต่อให้หนทางจะไกล ที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมอยากอยู่ในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน ขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุด เปิดหัวใจให้ฉันที Oh baby let me be your last one I'll be your last last one. I'll be your last last one. ทุกความรักที่เธอนั้นให้มา มันได้พาฉันให้ไปถึงฟ้า แค่เธอยังเชื่อในตัวฉัน เธอไม่ต้องกลัวจะผิดหวัง สุดท้าย
Winner.
โปรดบอกกันสักที I give you all of me ต่อให้หนทางจะไกล ที่อยู่ในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมอยากอยู่ในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน Oh baby ที่อยู่ในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมอยากอยู่ในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน ขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุด เปิดหัวใจให้ฉันที Oh baby let me be your last one. I'll be your last last one. I'll be your last last one. I'll be your last last. I'll be your last last one.
ขอเสียงปรบมือให้ LAZ iCON หน่อยได้ไหมครับ
เออทุกคนฮะ ให้ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
ผมมีข้างหลัง
เหมยตูด้วยนะจ๊ะหนึ่งสองสาม อ่ะหันหลังหนึ่งปึ๊บหันหลัง หนึ่งเปิดมุมด้วยนะเปิดมุมหนึ่งสองสาม อ่ะทุกคนมาถ่ายรูปมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้พี่ก้องนั่งบนเลยฮะพี่ก้องนั่งบนเลย
Yeah.
หนึ่งสองสาม
เย้
Last Icon ถ้าพูดว่า last i ทุกคนพูดคำว่า con นะฮะ
ในหนึ่งสองสามพูดคำว่า last icon ดังๆเลยป่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
last icon
ขอบคุณทุกคนมากครับ เอากล้องรูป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  วู้ iCon Pop ตัวท็อปเดบิว
เย้
ขอบคุณทุกคนมากฮะ 감사합니다 감사합니다 감사합니다
ซื้อบัตร
ซื้อบ้านไว้ให้เธอแล้วตอนนี้ว่างอยู่ดวงใจมีให้เธอหมดเลยลองพอเข้าเธอ ว่างอยู่ดวงใจแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว